นี้เปิดบ้านเจอกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับ
ไปดู line up ครับสิบเอ็ดคนแรกของทางฝั่งชลบุรีระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับสินทวีชัยหทัยรัตนกุลเป็นผู้รักษาประตูนะครับกองหลังจากซ้ายเป็นฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์นิรันดร์มีมาจูเนียร์โลเปสนพนนท์โคชพรายุกนะครับแดนกลางคาซิโตะคุชิดะกับกฤษดากาแมนจับคู่กันตรงกลางนะครับข้างบนสามคนราแกนบอสโควิดวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญพันธุพงศ์พลสาและกองหน้าตัวเป้าเป็นแฮริสันไคออนครับ ที่หลุดไปก็เป็นทั้งเกิกฤทธิ์รวมไปถึงธีรเทพวิโนไทยด้วยนะครับขณะที่ราชบุรีตามผังขึ้นมาเป็นระบบ สี่ สี่ สอง นะครับกิตพงศ์ภูแถวเชือกเป็นผู้รักษาประตูนะครับกองหลังเกียรติศักดิ์เจียมอุดมจัสตินบาร์ปวีตันทเตมีฟลิปโรลเลอร์นะครับแดนกลางบอสมิคคาราบูเอกฤษณะนนท์ศรีสุวรรณลุกวูดแลนด์ปฐมชัยเสือสกุลและคู่กองหน้าเป็นยานิกโบลี่กับซีเฟนลองจิวนะครับ
ราชบุรีเปิดตัวได้ดีครับในสี่เกมแรกก่อนที่หยุดโควิดไปเพราะฉะนั้นตอนนี้น่าจะต้องกลับมาไล่เก็บแต้มแล้วครับแต่ชลบุรีเองก็ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีเกมที่ผิดพลาดไปแต่ว่า เล่นในบ้านครับ วันนี้เกมเริ่มนะครับวางยาวของเจ้าถิ่นชลบุรีครับ ชุดน้ำเงินนะครับบุกจากขวาไปซ้ายของทางฝั่งเจ้าบ้านชลบุรี มาแล้วครับคูชิดะ คูชิดะเลือกใคร แทงยัดมาเอ้าไฮซันไคออนโดนเอ้าแต่ว่าโอ้โหผู้สินมาเป่าตรงนี้ครับจังหวะที่ชลบุรีกำลังจะได้หลุดทางขวา
แล้วเป่าช้าไปพอสมควรเลยผู้ตัดสิน แต่ก็เป่าพร้อมกับให้ใบเหลืองวูดแลนด์ด้วยนะครับ
เพราะว่าจังหวะที่วุฒแลนเข้ามาเนี่ยโอ้โหไคออนปล่อยบอลไปแล้วครับ เดี๋ยวดูครับวรชิตขยับคนแรกข้ามกฤษดายกแล้วก็โอ้โหหนึ่งศูนย์ครับ นิ่งๆเลยครับลูกยิงของกฤษดากาแมน
โอกาสยิงครั้งแรกตรงกรอบครั้งแรกแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำเลยครับชลบุรีฟรีคิกของกฤษดากาแมนนะครับนาทีที่ ยี่สิบแปด แล้วก็เป็นประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ โอ้ปั่นข้ามกำแพงแล้วบอลมันมุดพอดี คือ
นี่ครับมัน คือไม่ได้สูงมากนะครับแต่มันผ่านพอดีครับเดี๋ยวดูผ่านช่องไหน โอ้โหผ่านวุดแล่นกับทางฟิลิปครับ
อืม มองหน้ากันเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้
เนี่ยครับกิติพงศ์ก็ อะไรยังไงเลยครับก็พยายามสื่อสารกับเพื่อนกสิบาสขึ้นมาครับ หยอดมาเอ้าหลุดไปถึงเสาไกลแต่ว่าหลุดไปหมดครับโอ้โหสินทวีชัยก็เสียจังหวะไปแล้วนะครับแต่ว่า วุดแล่นก็เข้ามาไม่ถึงครับยังติดอยู่ที่กาแมนกฤษดากาแมนแล้วก็ แล้วโอ้โหกิติพงศ์ออกมาอ่านไปแล้วเอามีแถมไปหน่อยครับพานุพงศ์
ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับบอลเปิดของวรชิตครับ
คือมันสวยตั้งแต่กฤษดากาแมนพักอกตกลงมาแล้ววรชิตเนี่ยคือตวัดเลยนะครับคือ
ตัดหลังมาแล้ว
คิดไว้แล้วมองไว้แล้วครับ นพนนท์ครับพุ่งไปแล้วครับดูนพนนท์แล้วเลือกให้ซะด้วยนพนนท์เปิดตัวไกลเข้าโหยังมีฟิลิปโรเลอร์ครับ
ดักรอไว้อยู่เลยครับโรเลอร์ที่เสาสองครับ เป็นคนที่ต้องประกบทางด้านของไคออนอยู่แล้วนะครับ แล้วบอลเปิดของนพนนท์มาไม่ถึงไคออนครับเป็นโรเลอร์ที่ถึงบอลก่อน
นนท์คือนพนนท์รู้เลยครับว่าถ้าเป็นพานุพงศ์น้องต้องให้แน่ๆครับแต่ถ้าเป็นพี่รีซอร์เนี่ยไม่แน่ <laughs> เปิดเตะมุมโอ้โหลอยลอยคนเดียวเลยครับแต่มงไม่โดนฉลับแล้วคุชิดะต้องปัดทิ้งออกไปครับกิติพงศ์
ลูกยิงของคูชิระบอลวิถีเนี่ยเสียบใต้คานด้วยนะครับ
ฝั่งราชบุรีเนี่ยไปเสียบอลเร็วเองหลายครั้งอ้าวเนี่ยครับเสียอีกแล้วแล้วเกี่ยวของกฤษดาเลือกใครเลือกของวรชิตครับเลือกดาแกนตบกลับมาไม่ผ่านแต่ว่าวรชิตถึงก่อนแล้วยกแล้วไม่ผ่านเลยครับ สองศูนย์ เรียบร้อยเลยครับ เอามาจนได้ครับเนี่ยครับแลกกันคนละหมัดและราชบุรีเสียบอลเร็วทุกครั้งครับ สุดท้ายเป็นประตูที่สองของชลบุรี
เป็นการทดเวลาสองนาทีที่ชลบุรีบุกอยู่ข้างเดียวเลยนะครับซึ่งก็มาจากความผิดพลาดของทางราชบุรีเองนะครับ จริงๆวิถีบอลเนี่ยปวียังอยู่ใน เหลี่ยมที่จะกัดออกไปได้นะครับ
คือต้องเป็นคนเท้าซ้าย
ใช่
<laughs> เท้าซ้ายอาจจะ
อ่าแล้วต้องดูว่าสุดท้ายให้เป็นโอนโกหรือว่า
อ่า
เป็นประตูของวรชิตแต่ว่า สุดท้ายชลบุรีได้ประตูที่สองนะครับสองประตูต่อศูนย์
อ่าครับแล้วจบ สี่สิบห้า นาทีแรกครับเป็นชลบุรีที่ออกนำราชบุรีไปก่อนครับใน สี่สิบห้า นาทีแรก สองประตูต่อศูนย์นะครับ อ่าครับ ครึ่งหลัง เริ่มนะครับเดี๋ยวดูนูรูน การยืนยันอีกครั้งนึงนะครับ ปาติโยมาถึงนูรูนครับ นูรูน ยกข้ามมาให้ลองจิว ลองจิวโยกตัดในยกอีกทีน้ำหนักพอดีเลยครับไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อสองครับ ล้ำหรือเปล่าเท่านั้นเองแต่ว่าธงยังไม่ขึ้นนะครับ ยานิกโบลี่ครับ
ไม่มีธง ไม่มีธงจากผู้ช่วยผู้ตัดสินด้วยครับ เอาละครับโบลี่มงตีไข่แตกให้กับราชบุรีไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับ โอ้แล้วดูครับบอลเปิดของลองจิวแล้วไม่ไม่ล้ำด้วยครับยังอยู่ในลาย
ไม่น่าจะล้ำนะครับใช่ครับ
สินทวีชัยปัดโดนบอลด้วยนะครับแต่ว่าบอลแรงแล้วก็เสียบเสาไกลเข้าไปเลย
มันจบลองจิวถึงบอลก่อนด้วยโอ้ยความเร็วมีนะครับลองจิวจี้เข้าหา ลองจิวโยกตัดในแล้วปั่นมันหลุดกรอบออกไปครับโอ้โหซิเฟนลองจิว มีมีมีเกียรติศักดิ์ประคองมาขวาสุดมียานิกโบลี่มาแต่ลองจิวไม่สนแล้วครับ อุ้ยเหมือนฉลับเสาออกไปด้วยนะครับ นิดเดียวจริงๆครับถ้าอย่างนั้นน่ะโอ้โหโคตรเจี๊ยบ เสียราชบุรีเหมือนตัดบอลได้หมดครับตรงนี้ยกมา ยกมาเดียวๆธงยังไม่ขึ้นแต่ขึ้นแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
โยกลองนี่หมดจดแล้วครับ
โอ้ทีแรกอ่ะเหมือนเหมือนยังไม่ยกด้วยนะครับ
ครับฟิลิปให้นูรูนแล้วก็ตัวเองครับพุ่งไปครับถึงก่อนด้วยแต่โอ้โหแล้วยังหลุดไปครับฟิลิปโรเลอร์เปิดเข้ามาแล้วยิงผิดครับยานิกโบลี่โอ้โห ยิงผิดไปเองครับ
โอ้โหนี่มาหาตำแหน่งให้ตัวเองได้ดีแล้วนะครับโบลี่แต่ว่าจังหวะยิง บอลมาถึงกับจังหวะที่ปล่อยเท้าเนี่ยไม่สมานกันครับสุดท้ายยิงวืดไปเลย ขึ้นมาสวยนะครับฟิลิปตรงนี้แล้วหักกลับมาบริเวณจุดโทษครับ โอ้โบลี่มาโดยที่ไม่มีผู้เล่นชลบุรีตามมาประกบเลยนะครับแม้ว่าจะมีนพนนท์ยืนขวางอยู่แต่ว่า โอ้แต่ยิงลูกนี้น่าทำได้ดีกว่านี้ครับโบลี่
ยกไปตรงไกลมงตั้งกลับมาก็จริงแต่ว่าฉัตรมงคลอ่านเหลี่ยมแล้วครับ โอ้ได้ดีนะครับฉัตรมงคลนี่ยกมาที่ดราแกนดราแกนช้ากว่าอ้าวแต่ผู้ตัดสินเป่าฟาวครับ
ทีนี้ก็ อยู่ที่ผู้ตัดสินจะพิจารณาแล้วครับว่ามองเคสนี้ เป็นยังไง จุดโทษครับ
ให้จุดโทษครับ ฟิลิป ฟิลิป เรียบร้อยครับ สองสอง ครับ ตามตีเสมอจนได้ครับราชบุรี
เอ่อครึ่งหลังเป็นฝ่ายโหมบุกหนักอยู่ข้างเดียวเลยนะครับสุดท้ายมาได้สองประตูตีเสมอจนได้ครับ จุดโทษของฟิลิปโรเลอร์ครับขึ้นมา เมื่อสักครู่ยิงในช่วงนาทีเก้าสิบเลยเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
โอ้ในอย่างที่เรียนไปครับว่าเป็นทีมที่ได้ประตูในช่วงท้ายเกม เยอะที่สุดในลีกเลยนะครับ
แต่เว้น
โอ้ยังดีที่ บอลก็แรงแล้วก็เข้ามุมพอนะครับ เอาละครับตีเสมอแล้วครับราชบุรีสองต่อสองจากที่ตามหลังอยู่ศูนย์ต่อสองแล้วโอ้ทดแปดนาทีครับ
ตัวบอลตกมานูรูนถึงก่อน อ้าวไปแย่งกลับมาได้ ชลบุรียกเข้ามาในกรอบเขตโทษแปะแล้ววิ่งยิงเรียบร้อยครับสามต่อสองครับโอ้โห
เรียบร้อยครับ โอ้โห และก็แทบจะเป็นประตูชัยเลยครับแฮร์ริสันไคออนครับ หรือจูเนียร์โลเปสครับโอ้โหกองหลังครับจูเนียร์โลเปส ทำประตูชัยให้กับชลบุรีเลยครับแต่เดี๋ยวต้องดูเวลายังไม่หมด ดูครับบอลเปิดมาแล้วบอสโควิดพักให้ กดลูกนี้นะบอลเรียดผ่านมือกิติพงศ์ไปเลยนะครับ โอ้โห
เวลานะมันเลยมานานแล้วครับผู้ตัดสินจะ ให้โอกาสแค่ไหนและเป่าจบเกมเลยครับเป็นเจ้าบ้านชลบุรีครับที่เฉือนชนะราชบุรีไปหวุดหวิดสามต่อสองครับห้าประตูในเกมนี้ครับเล่นกันอย่างสนุกเลยทีเดียววันนี้หมด